กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราขอสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การปฏิบัติงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงแผนย่อยการรักษาความสงบภายในประเทศกิจกรรมเสริมสร้างปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่งดำเนินการในพื้นที่ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวกิจกรรมสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพ ทำการส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้ให้กลุ่มเกษตรกรในการเลี้ยงปลานิลแบบลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในพื้นที่ตำบลบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนและส่งเสริมกลุ่มผู้เลี้ยงเห็ดนางฟ้าให้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในพื้นที่ตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาว กิจกรรมขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอบรมสร้างความรู้ให้กับนักเรียนรวมถึงการจัดทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณณโรงเรียนวัดหัวสำโรงตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวตรวจเยี่ยมความคืบหน้าโครงการอาหารกลางวันผ่านกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายชุมชนสัมพันธ์ณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายาวตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต กิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายประชาชนประชาธิปไตยอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างมวลชนเครือข่ายณวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรากิจกรรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อความมั่นคงด้านอาหารสนับสนุนการดำเนินกิจการของศูนย์การเรียนรู้และพบปะมวลชนเครือข่ายเกษตรกรณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนาป้าฝนซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านในตำบลแหลมประดู่อำเภอบ้านโพ โครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมดำเนินการต่อบุตรหลานนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายาวอำเภอสนามชัยเขต และเยาวชนในชุมชนไทยพุทธมุสลิมซึ่งเป็นชุมชนสองศาสนาที่มีความเข้มแข็งณมัสยิดดารุนคอยลอตตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ร่วมดำเนินกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติของส่วนราชการในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกรักชาติทุกวันอังคารหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา แผนย่อยด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง แต่งตั้งชุดปฏิบัติการการบริหารจัดการและการแก้ปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองกลุ่มแรงงานต่างด้าว ร่วมบูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจสถานประกอบการรวมถึงที่พักอาศัยที่มีแรงงานต่างด้าวในพื้นที่มีการดำเนินการทุกๆเดือนตามแผนงานในทุกอำเภอ ร่วมบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้านการป้องกันและปราบปรามกับฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดอย่างยั่งยืน บูรณาการการแก้ไขปัญหาช้างป่าร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาช้างป่าในอำเภอท่าตะเกียบและอำเภอสนามชัยเขต ซึ่งที่ผ่านมาสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาผ่านการอบรมโครงการไทยอาสาป้องกันชาติเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายและจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยมีมวลชนอำเภอท่าตะเกียบร่วมกิจกรรม สี่สิบ คน บูรณาการร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีและสรรพสามิตพื้นที่ในการจับกุมสินค้าหนีภาษีในพื้นที่รอยต่อของสองจังหวัด ดำเนินการฝึกอบรมโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองณบ้านคลองศรียัดตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบ ห่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีหมู่บ้านที่ผ่านการฝึกแล้ว สามสิบสี่ หมู่บ้าน ขับเคลื่อนโครงการกำกับติดตามและประเมินผลตามแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีตำบลเป้าหมายจำนวน สิบห้า ตำบล โดยการเสริมสร้างการรับรู้กำหนดบุคลากรและลงพื้นที่ดำเนินการแล้ว สาม ตำบล ซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จในห้วงเดือนมิถุนายนนี้เพื่อนำมติไปจัดทำงบประมาณของท้องถิ่นต่อไป แผนย่อยด้านการพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวม จัดการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนหนึ่งครั้งผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดกำลังพลประจำศูนย์สายด่วนความมั่นคง หนึ่งสามเจ็ดสี่ และร่วมกับส่วนราชการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชน การปฏิบัติงานตามนโยบายและข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา นำครูและนักเรียนจำนวน สี่สิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมเดย์ทริปศึกษาดูงานโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ผู้ร่วมกิจกรรมมีความซาบซึ้งน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและจะนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ในโอกาสต่างๆต่อไป ดำเนินโครงการเพชรในตมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการประชาสัมพันธ์และให้การสนับสนุนด้านต่างๆทำให้มีผู้ผ่านการคัดเลือกเข้ารับการศึกษาจำนวนหนึ่งคนซึ่งเป็นคนแรกของจังหวัดฉะเชิงเทราและจะใช้ขยายผลโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดฉะเชิงเทราและร่วมกิจกรรมจิตอาสากับทุกภาคส่วน ร่วมกับมณฑลฐานบกที่ สิบสอง จัดกิจกรรมจิตอาสาให้กับเยาวชนและบุคลากรในสถานศึกษาณมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าร้อย คน กำกับและติดตามความคืบหน้าโครงการตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามข้อสั่งการ การปฏิบัติงานอื่นๆที่สำคัญ ร่วมบูรณาการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนกับส่วนราชการต่างๆช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนโดยมีสถิติลดลงจากปีที่ผ่านมา ร่วมบูรณาการกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรวจประเมินผลโรงงานอุตสาหกรรมที่รับดำเนินการของเสียอันตรายและเสี่ยงต่อการเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ รับการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานจำนวนสองครั้งจากสำนักจเรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยพลเอกเทวมิตรพลภักดีเป็นหัวหน้าชุดตรวจและศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยพลตรีถนอมสบายพรผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ